โอ๊ตเฮ็ดหยังกินลูก เหรอ ไปตำไป ไปตำให้กินดู โอ้ย ตำเบาๆ มันจะแตกลูก ตำเบาๆ โคกสิแตกนะ ตำแฮงหลาย เอาหยังบาดนี้ ตำแล้วแหละ ตำแล้วแหละบ่ อยู่ไฮ่อยู่นา ก็โอ๊ตพาลุยครับ โอ๊ตตำหยังสู่กินครับ ใส่เบิ่งดูในครกน่ะ ตำหยังสู่กินน่ะ โอ๊ตตำหยังสู่กินน้อ โอ้ย บ่กล้ากินนำแล้ว อย่าเฮ็ดเด้อ มาเล่นพี้ ตำแล้วใส่จานบ่ ใส่ถ้วย
ถ้วย
ตำใส่ถ้วยไว้เด้อ ตำแจ่วบ่ โอ๊ตตำแจ่วบ่ลูก ฮะ ตำแจ่วบ่ลูก ป่นหยังนี่ ป่นหยังนี่ โอ้ แซ่บอยู่บ่ ฮะ ตำแซ่บอยู่บ่ ห่วย เอา ไปตำหยังหั่นน่ะ ตำพุ้นแล้ว ตำให้มันถืกครกแล้วลูก ผู้ครกอยู่ผู้ ถ้วยก็แตกแล้วตำอยู่หั่นน่ะ ตำอยู่ครกพู้น นี่ เอา ตำ ตำ ตำแล้วล่ะบ่ ฮะ อย่าเล่นเด้อ พอแล้ว พอแล้ว ฮึ เบิ่ง เอามาหยังไรอ่ะ พอแล้ว พอแล้ว ฮึ เอ๊ะ นั่น ยายสิตีแล้ว เฮ็ดหกเลย เฮ็ดหกเบิดเลย เออ ยายมาแต่เก็บเห็ดเนี่ย ยายตีแท้ๆ เก็บคือเก่าแหม เฮ็ดหยังบาดนี้ ไป ผู้ไปนอนเปปะ เปอีหล่าอยู่ไส ไป นอนเปเร็ว ไปนอนเปไป ມື້ນີ້ພາມາຫຼິ້ນນາ ດື້ຂະໜາດເລີຍ. ຊິຕົກນະ. ປະ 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 ໄປນອນເປພຸ້ນປະ. ເປຢູ່ໃສ? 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 ຫາເປພຸ້ນໄປ.
ນ້ຳ
ນ້ຳ. ບໍ່ຫຼິ້ນໄດ້ນ້ຳນະ. ບໍ່ກິນນ້ຳນະ. ຕັກໜ້ອຍໜຶ່ງພໍ ຕັກຫຼາຍໂພດ. ອ່ະ ປິດໄວ້ບາດນີ້. ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຢ່າຫຼິ້ນເດ້. ມາ ເກັບໄວ້ ຫ້ອຍໄວ້ນີ້. ເອີ ຫ້ອຍ ຫ້ອຍໄວ້. ເອີ ອ່ະ ຫ້ອຍໄວ້ ຫ້ອຍ. ເອີ ພໍແລ້ວ ຫ້ອຍໄວ້. ຫ້ອຍໃສ່ອີກ. ເອີ ອ່ະ ຫ້ອຍ ນີ້ ຫ້ອຍນີ້ ຫ້ອຍນີ້. ເອີ ເອີ ນີ້ ນີ້ ອ່ະ ເອົາ ໄປ. ນີ້ ຕາມາແລ້ວ ຕາຫາຍເດ້ບາດນີ້ ຫຼິ້ນນ້ຳນະ. ໄປແນ່ຫາຕາພຸ້ນ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ຍ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ຕາກິນແດ່ ຜູ້ຂະໜົມຕານະ ຂະໜົມ.